ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ นายตัวร้ายที่รักตอนที่ ยี่สิบเอ็ด โลกนี้มันแคบ รายงานผู้ฝึกสอน ผมครับ โจเฉวียนเข้าใจในทันที ออกนอกแถว รับทราบครับครูฝึก โจเฉวียนทำตามที่หลูจื้อเพิ่งจะอธิบายไปเมื่อครู่นี้โดยวิ่งออกมาตามทางแคบๆระหว่างแถวก่อนจะหยุดอยู่ข้างๆของคนที่ยืนอยู่ด้านหน้าสุดของแถว จัดระเบียบแถว หลูจื้อพูดขึ้น โจเฉวียนนิ่งงงงวยไปจัดระเบียบแถว ทุกคนต่างพากันหันมองหน้ากันเลิ่กลั่กจัดระเบียบแถวอะไร หลูจื้อมองใบหน้ามึนงงของโจเฉวียนก่อนจะพูดต่อ ทั้งหมดจัดระเบียบแถวแบ่งเป็นสี่แถวคนตัวเล็กมายืนด้านหน้าสุด ตัวเล็กยืนด้านหน้า นี่มันวิธีการจัดระเบียบแถวแบบไหนกัน ปกติแล้วควรจะเป็นคนตัวโตอยู่ด้านหน้าสุดแล้วเรียงตามลำดับไหลถอยหลังไปเรื่อยๆไม่ใช่หรอ หลูจื้อคนนี้ดูแล้วไม่ธรรมดาเลยจริงๆ โจเฉวียนเข้าใจทันทีจึงรีบตอบรับคำสั่ง รับทราบครับ ดูจากในรายการทีวีเกี่ยวกับทหารมาไม่น้อยก็พอจะรู้ว่าต้องตอบรับคำสั่งครูฝึกสอนยังไง จากนั้นเขาก็หันไปพูดกับทุกคนต่อว่า ตามที่ครูฝึกออกคำสั่งเมื่อครู่ให้ทุกคนแบ่งเข้าแถวเป็นสี่แถว ตัวเล็กยืนด้านหน้าสุดคนตัวสูงเรียงตามลำดับถอยไปด้านหลัง ทุกคนต่างพากันเดินก้าวย่างอย่างอึดอัดยืดยาดเพราะตอนนี้อากาศมันร้อนมากจริงๆให้เร็วกว่านี้หน่อยทำไมถึงทำตัวอย่างกับพวกผู้หญิงกันทั้งกลุ่มเลยหลูจื้อพูด เมื่อทุกคนได้ยินต่างก็พากันเร่งความเร็วขึ้นทันทีอากาศก็ร้อนขนาดนี้แถมตอนนี้ก็เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นดูเหมือนว่าวันเวลาหลังจากนี้คงจะผ่านไปไม่ได้ง่ายๆแน่ เดิมทีชุยหังยังอยากจะแอบแอบยืนหลบอยู่ข้างหลังแต่เพียงไม่นานก็ถูกคนคว้าถูกเบียดออกมาแล้ว คนที่ส่วนสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแน่นอนว่าต้องเป็นหนึ่งในสี่คนที่ต้องยืนอยู่คนหน้าสุดของแถวใดแถวหนึ่งอย่างแน่นอนที่สุด คนที่ยืนอยู่ข้างเขาก็คือเพื่อนจากบ้านเกิดอย่างเหลียงจื้อนั่นเองพอเขาเห็นว่าชุยหังเองก็ถูกลากเปลี่ยนมาไว้ข้างหน้าเหมือนกันก็พากันหัวเราะคิกคักอยู่สองคน สองคนนั้นนะพวกนายหัวเราะอะไรตัวเตี้ยนี่น่าภูมิใจหลูจื้อพูดออกมาหนึ่งประโยคด้วยน้ำเสียงที่เข้มงวดมาก ชุยหังถึงกับทอดถอนใจครูฝึกคนนี้เข้มงวดมากจริงๆ เขาเงยหน้ามองหลูจื้อพักหนึ่งและหลูจื้อก็กำลังมองที่เขาอยู่เหมือนกัน หลังจากที่เห็นใบหน้าก้าตาของหลูจื้อแล้วชุยหังเกือบจะทรุดลงกับพื้น โลกนี้มันแคบโลกใบนี้มันช่างแคบมากจริงๆที่แท้หลูจื้อคือคนนั้นที่เจอกันวันที่เขามาเตรียมรายงานตัวล่วงหน้าวันแรกหลังจากวิ่งลงจากรถโจรคันนั้นพี่ทหารที่นั่งอยู่บนรถทหารคันนั้น แต่ว่าการแต่งตัวของหลูจื้อวันนี้ยิ่งทำให้ดูฉายแววความหล่อเหลามากเพิ่มขึ้นไปอีก ส่วนชุยหังกลับสวมกางเกงขายาวเกินตัวแถมบนหัวยังสวมหมวกใบสีเขียวอือไว้ด้วยไม่ว่าจะมองยังไงก็ดูน่าเกลียดในน่าเกลียด ในตาของหลูจื้อพลันเปล่งประกายขึ้นมาดูเหมือนว่าจะจำชุยหังขึ้นมาได้เหมือนกัน ชุยหังหลับตาลงพลางคิดในใจว่าตายแน่ดูท่าทางแล้วเขาไม่ใช่แค่ไม่ลืมแต่ดูเหมือนความจำของเขาจะดีมากๆเลยด้วยเขาจะต้องนึกถึงตัวเองขึ้นมาได้แล้วแน่ๆเลย แถมตอนนั้นตัวเองยังพูดจาแบบนั้นกับเขาออกไปด้วยบอกว่าขอบคุณเขาแทนพ่อแทนแม่และครอบครัวอะไรทำนองนั้น ถ้าหากว่าเขาเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยขึ้นมาจริงๆหลักก็ตัวเองต้องแย่แน่ๆเลย โดยทั่วไปแล้วคนที่รูปร่างหน้าตาหล่อเหลาแบบนี้มีความเป็นไปได้สูงมากที่จะจิตใจคับแคบ แน่นอนว่าเขาไม่มีทางถามออกไปตรงๆแน่ว่าเขาจำตัวเองได้ใช่ไหม เพราะคำถามแบบนี้มันเหมือนกับการแกว่งเท้าหาเสี้ยนเขายังไม่อยากตายตอนนี้ โทสวรรค์จ๋าผืนดินจ๋าใครกันที่ปล่อยให้พี่ชายคนนี้ก้าวเข้ามาเหยียบแผ่นดินผืนนี้เนี่ย ทั้งๆที่มีห้องตั้งหลายห้องเรียนทำไมเขาไม่เลือกแล้วทำไมต้องเลือกห้องของพวกเขาเท่านั้นด้วยนะแล้วแถมยังให้คนตัวเล็กมายืนข้างหน้าอีก หลูจื้อก้าวออกมาข้างหน้าก่อนจะมาหยุดอยู่ตรงหน้าชุยหังในระยะประชิด ชุยหังแอบได้กลิ่นเหงื่อแบบผู้ชายจางๆลอยออกมาจากตัวเขามันทำให้รู้สึกปลอดภัยมากเมื่ออยู่ใกล้ นายชื่ออะไรจู่ๆหลูจื้อก็ถามขึ้น ชุยหังกำลังคิดว่ามาตอนนี้เขาถามชื่อตนเองเพื่อที่ต่อไปนี้จะได้ลงมือแก้แค้นได้สะดวกสะดวกหรือเปล่านะ ในเมื่อคะแนนการฝึกทหารของตนเองเขาก็เป็นคนให้คะแนน เพียงแค่ตนเองทำอะไรให้เขาไม่พอใจแม้แต่นิดเดียวก็คงจะสามารถหักลบคะแนนได้ทุกที่ตามใจชอบแน่ๆทำไมไม่ได้ยินที่ฉันถามหรือไง นายชื่ออะไร หลูจื้อถามซ้ำขึ้นอีกครั้ง ชุยหัง นายตัวร้ายที่รักตอนที่ยี่สิบสองตะโกนให้สัญญาณแบบแมนแมน อาชื่ออะไรนะหลูจื้อก้มหัวลงต่ำก่อนจะเอียงหูเข้ามาใกล้จนหูเกือบจะชิดกับปากของชุยหังแล้ว เมื่อครู่ชุยหังตื่นเต้นมากไปทำให้คอแห้งพอเปล่งเสียงออกมามันเลยฟังดูแหบๆการกระทำของหลูจื้อทำเอาชุยหังเริ่มใจสั่นรัวกลิ่นตัวหอมอบอวลแบบผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่ลอยมาปะทะหน้าเขาเข้าเต็มๆชุยหัง ทำไมหรือว่านี่เป็นชื่อปลอมของนายหลูจื้อถาม เปล่าครับชื่อจริงๆตอนนี้ความรู้สึกสนุกสนานผ่อนคลายแบบตอนพูดคุยเยาะเย้ยกับเพื่อนร่วมห้องแบบนั้นของชุยหังแทบไม่มีเหลืออยู่เลย หลูจื้อถามต่อถ้าเป็นชื่อจริงทำไมถึงไม่กล้าพูดหรือว่าอายหรอ ชุยหังตอบนิดหน่อย ตอนที่นายด่าคนอื่นไม่เห็นจะอายเลยไม่ใช่หรอปากเป็นเอกวาทศิลป์เป็นเลิศทำไมห่อเอไม้เอกยอยักษ์วาแหวนสละหลูจื้อกระซิบถามเบาๆชุยหังนิ่งตะลึงไปที่แท้คนรูปหล่อหน้าตาดีนี่เป็นพวกคิดเล็กคิดน้อยใจแคบจริงๆด้วย เขาพูดตอบไม่ได้ด่า ไม่เป็นไร ในใจฉันรู้ดีอยู่แล้วนายวางใจเถอะนะ ฉันจะดูแลนายอย่างดีเลยนับแต่นี้ไปในทีมของฉันนายจะเป็นคนที่ถูกฉันดูแลเป็นพิเศษเลย หลูจื้อพูดด้วยใบหน้ายิ้มกรุ่มกริ่มสีหน้าท่าทางแบบนั้นเหมือนกันกับตอนที่เขานั่งอยู่บนรถแล้วบอกกับชุยหังว่าไม่ใช่ทางผ่านไม่มีผิดเพี้ยนเลยอ ตอนนี้ชุยหังพยายามกลั้นหนึ่งที่อัดอั้นอยู่ในใจเอาไว้พลางก้มหน้าลงต่ำไม่พูดอะไร อายหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะฝึกนายเองหลูจื้อพูด ชุยหังได้แต่กัดริมฝีปากแน่นไม่พูดอะไร เขาได้แต่แอบหวังความฝันนี้เอ่ยโลกใบนี้มันช่างประหลาดนักคนสองคนที่ไม่ได้คลุกคลีอะไรกันกลับต้องมาเจอกันในสถานการณ์แบบนี้ อีกอย่างเขาเป็นเหมือนมีดคู่เคี่ยงฉันเป็นเนื้อปลาขนาดโอกาสที่จะต่อต้านแม้สักนิดยังไม่มีเลย แค่เพียงเขาต่อต้านหลูจื้อคงจะมีอีกหมื่นพันวิธีมาเล่นงานเขาตายแน่ ทุกคนต่างกำลังจ้องมองมาที่หลูจื้อกับชุยหังและกำลังเดาว่าพวกเขาสองคนมีความสัมพันธ์อะไรกัน เหลียงจื้อที่ยืนอยู่ข้างๆชุยหังก็ยากที่จะฟังได้ชัดเจนว่าพวกเขาสองคนคุยอะไรกัน ออกนอกแถวทันใดนั้นหลูจื้อก็ตะโกนสั่งขึ้นเสียงดัง ชุยหังตกอกตกใจจนขาแข้งเริ่มจะอ่อนแรง ไอ้บ้าคนนี้อยากจะให้เขาหูหนวกเลยหรือยังไง รับทราบชุยหังตอบกลับด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลก่อนจะก้าวออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าว ก้าวออกมาข้างหน้าอีกสองก้าวตอนนี้ไม่รู้เลยว่าหลูจื้อคิดอะไรอยู่ ถึงแม้ว่าชุยหังจะไม่ค่อยเข้าใจแต่สุดท้ายก็ยอมทำตามแต่โดยดี กลับหลังหัน ชุยหังเริ่มจะมึนงงกับคำสั่งของหลูจื้อแล้วตอนนี้บวกกับอากาศที่ร้อนระอุในตอนนี้แถมยังใส่หมวกแบบนี้อยู่อีกขนาดเขามีสติดีมองออกไปยังลายตาเหมือนกับสนามกีฬาลอยขึ้นยังไงอย่างนั้น นับแต่นี้ไปนายรับผิดชอบตะโกนให้สัญญาณ จำไว้ต้องให้ดูแมนแมนหน่อยหลูจื้อพูด หลังจากเขาพูดจบทั่วทั้งสนามกีฬาก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้นมา ชุยหังได้แต่ทำหน้ามึนงงแมนแมนหน่อย ทำไมอาหรือว่าท่าทางของตนในตอนนี้มันดูสาวหรอ ได้ยินหรือยังหลูจื้อถาม อืมชุยหังขานรับอย่างไร้เรี่ยวแรง สายตาของหลูจื้อคาดเดาไม่มันไม่ได้ดูเด็ดขาดไม่ได้ดูโกรธแต่ก็ไม่ได้ดูว่ากำลังล้อเล่นสรุปก็คือดูเหมือนจะไม่ค่อยเข้าใจก่อนจะพูดต่อเพิ่งพูดไปหยกๆให้มันแมนแมนหน่อยแต่ทำไมมันยังดูไม่มีเรี่ยวแรงเลย นายเคยเห็นผู้หญิงตะโกนออกคำสั่งผู้ชายเป็นกลุ่มๆแบบนี้หรือไง ชุยหังอยากจะตอบไปว่าเคยเห็นมีอะไรที่ไม่เคยเห็นกันแต่พอคิดดูแล้วถ้าตัวเองพูดออกไปแบบนี้จริงๆล่ะก็คงต้องแย่กว่านี้แน่ ดังนั้นเขาจึงทำได้แค่ส่ายหน้าไปมาเท่านั้น ขานรับใหม่อีกรอบได้ยินหรือยังหลูจื้อถามขึ้นอีกรอบ ได้ยินแล้วครับชุยหังตอบกลับเขาเสียงสูงอยากจะทำให้หลูจื้อตกใจ ปรากฏว่าเขาใช้แรงออกเสียงมากมาเกินเปินทำให้เสียงที่เปล่งออกมามันแตกเหมือนกับเสียงแม่ไก่ที่ร้องขันในตอนเช้าเหมือนกับกำลังร้องเสียงวิสูงแล้วเสียงขาดหายไปกระทันหัน ทำไมเวลานายพูดคีย์มันถึงตกทุกทีหลูจื้อถามอย่างเยาะเย้ย ชุยหังได้แต่คิดในใจว่าคีย์ตกน้องแกสิ นั่นนะฉันยังไม่ได้แสดงออกเต็มที่ต่างหาก หนึ่งเป็นตัวอักษรย่อยอดฮิตที่ใช้บนอินเทอร์เน็ตของวัยรุ่นซึ่งมากจากคำด่าที่สกปรกมากในภาษาจีนเสฉวนโดยแปลว่าแม่แปลว่าขายแปลว่าสินค้าขายส่ง